เจ้าสุทโธทนะ 38 ปางรับผลมะม่วง พระพุทธรูปปางรับผลมะม่วง วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่ง ขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาถือผลมะม่วง หงายหลังพระหัตถ์ไว้บนพระชานุหรือเข่า พวกเดียรถีสั่งให้นักเลงโค่นมะม่วงให้หมด เว้นในอุทยาน เพื่อลองบุญญาฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า แต่คนดูแลอุทยานนำผลมะม่วงมาถวาย พระองค์ทรงให้พระอานนท์ไปทำน้ำปานะถวาย 39 ปางแสดงยมกะปาฏิหาริย์ พระพุทธรูปปางแสดงยมกะปาฏิหาริย์ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งบนบัลลังก์ ห้อยพระบาททั้งสองวางบนดอกบัวที่รองรับ พระชานุหรือเข่ายกตั้งแบบประทับบนพระเก้าอี้ พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก จีบนิ้วพระหัตถ์ พระพุทธองค์แสดงปาฏิหาริย์สลับกับการแสดงพระธรรมเทศนา พุทธบริษัทเกิดความเลื่อมใสและได้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก 40 ปางโปรดพุทธมารดา พระพุทธรูปปางโปรดพุทธมารดา วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาหรือตัก บางแบบ วางบนพระชานุหรือเข่า พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก จีบนิ้วพระหัตถ์ บางแบบงอนิ้วพระหัตถ์ พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา3 เดือน เพื่อแสดงธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดา ซึ่งไปบังเกิดเป็นเทพบุตรณสวรรค์ชั้นดุสิต พุทธมารดามีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน 41 ปางเปิดโลก พระพุทธรูปปางเปิดโลก วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางแบบยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น เมื่อครบกำหนด3 เดือน ที่พระพุทธเจ้าเสด็จสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์คือทรงเปิดโลกทั้งสาม อันได้แก่ เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลก ให้มองเห็นกันหมดด้วยพุทธานุภาพ 42 ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ พระพุทธรูปปางเสด็จลงจากดาวดึงส์วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก จีบนิ้วพระหัตถ์ทั้งสอง เป็นกิริยาทรงแสดงธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยบันไดแก้วมณีที่ท้าวสักกะเทวราชเนรมิตน้อมถวายในวันออกพรรษา จึงมีประเพณีตักบาตรเทโว เพื่อรับเสด็จพระพุทธองค์ในวันออกพรรษาสืบมาจนปัจจุบัน 43 ปางลีลา พระพุทธรูปปางลีลา วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน ยกส้นพระบาทขวาสูงขึ้นจากพื้น ปลายพระบาทยังจรดอยู่กับพื้น อยู่ในพระอิริยาบถเสด็จพุทธดำเนิน พระหัตถ์ขวาห้อยอยู่ในท่าไกว พระหัตถ์ซ้าย บางตำนานว่าพระหัตถ์ขวายกเสมอพระอุระหรืออก ตั้งฝ่าพระหัตถ์ป้องไปเบื้องหน้า บางแบบจีบนิ้วพระหัตถ์ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์ทรงมีพุทธลีลาและพระสิริโฉมงดงามยิ่ง เป็นภาพที่เหนือคำบรรยาย เป็นที่ชื่นชมโสมนัสแก่พุทธบริษัทที่เข้าเฝ้ารับเสด็จ 44 ปางห้ามแก่นจันทร์ พระพุทธรูปปางห้ามแก่นจันทร์ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน ห้อยพระหัตถ์ขวาลงข้างพระวรกาย ฝ่าพระหัตถ์ซ้าย ยกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก และยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงห้าม พระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์แห่งนครสาวัตถี ทรงรำลึกถึงพระพุทธเจ้า จึงสั่งให้ช่างหลวงทำพระพุทธรูปลักษณะคล้ายพระพุทธองค์ ด้วยไม้แก่นจันหอมอย่างดี ประดิษฐานไว้เพื่อการสักการะบูชา พระไม้แก่นจันทร์องค์นี้ ถือเป็นพระพุทธรูปองค์แรกในพระพุทธศาสนา 45 ปางพระอิริยาบถยืน พระพุทธรูปปางพระอิริยาบถยืน วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน ห้อยพระหัตถ์ทั้งสองข้างลงชิดพระวรกาย ลืมเนตรทอดตรงไปข้างหน้า เป็นกิริยาตรวจความพร้อมเพรียง และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพระสงฆ์สาวก ก่อนนำพระสงฆ์สาวกออกบิณฑบาต ทรงแสดงถึงความเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นำหมู่คณะ